สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่ติดตามเจี๊ยบฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้เจี๊ยบมีรถมารีวิวนะคะ รถที่กำลังจะส่งมอบให้ลูกค้าเป็นรุ่น XLT 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง สำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมเพจของเจี๊ยบแล้วนะคะ เจี๊ยบฝากกดไลค์กดแชร์เพจเจี๊ยบฟอร์ดปทุมด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีแคมเปญให้ลูกค้าเลือกหลาย อย่างนะคะ ลูกค้าประกอบอาชีพอะไรก็ลองมาปรึกษาเจี๊ยบดูได้นะคะ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของรถได้สำหรับไฟแนนซ์เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นสัญญาถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ มีการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ